ค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยมาโยก
วันนี้ น้องพรีมจะมาโชว์เต้นกับ
เต้นเต้น
น้องวันดีคนสวยนะคะวันนี้จะมาโชว์เต้น กับน้องวันดีคนสวยนะคะ
โยกเลยโยกมา
นี่นะคะ
โยกมา
แล้ว
ใส่หัวแล้วใส่หัว
ไหนนะ
มามามา
โอ้ยดูนะคะ
ใส่หัว้
โอ ย
เออ
โชว์สเต็ปแดนนะคะโอ้โหโชว์สเต็ปแดนนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
ป๊าเต้นด้วยป๊าเต้นด้วย
นิวนะคะนี่ดูนะคะเอ้ยโชว์สเต็ปแดนนะคะ
ด้วย
ดูนะคะคนละโอ้ย
ใส่หัว
ต่างคนต่างมันนะคะโอ้ย
ใส่หัว
นี่
ใส่หัวจับขาละ
อย่างนี้นะคะ
สูงจับขาจับขา
โอ้ยดูนะคะ
จับขาจับขาจับขามวย
เต้นเต้น
จับขา
เต้นเต้นโยกซ้าย
จับขา จับขามวย
เอ้ย
ป๊าเต้นนะเหรอมาป๊าเต้นยกหน่อยกล้าเนอะ
เอ้ย เอ้ยนี่นะคะเอ้ย นี่นะคะ
โยก
นี่
เต้นเต้นโยกซ้ายหัว
อะไรลูก
ใส่หัว
โอ้ดูนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะเด็กๆมาโชว์สเต็ปแดนนะคะ
ความหนูเต้นด้วยความหนู
โชว์สเต็ปแดนนะคะทั้งช้างทั้งควานนะคะทั้งพ่อควานนะคะอู้ดูนะคะโอ้ไม่ใช่มันแต่ช้างนะคะพ่อควานก็มันเหมือนกัน
เต้นด้ว ย
มาสูงมาสูงมาสูง
โอ้ยดูนะคะ
มาเต้นเลย้
โอ ย ไม่ใช่มันแต่ลูกนะคะพ่อก็มันเหมือนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าพ่อก็มันนะคะนี่โอ้ยท่าอะไรลูกโอ้ยท่าอะไรคะนี
ยกเลยยก่ ไปหน่อย
มันอยู่ในผับเลยชนหัวกัน
ป๊าป๊าเต้นด้วยใครไปเต้นด้วยวะ
มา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 นี่เร็ว
นี่นะคะ
แต่ว่า
เอ้ยดูนะคะ โอ้ยดู
โอเคค่ะนะก็
นี่
ทำไงนางรำเต้นเสร็จแล้วขอทิปหน่อ
ขอสวัสดีครับน้อง
ย
สวยสวัสดีค่ะ
คร
นี่นะคะ
เยอะ
เด็กๆนะคะมาโชว์สเต็ป
ับ
สวัสดีค่ะคนสวย
แดน มาโชว์สเต็ปแดนให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ
สวย ค่ะ
มา
ต่อไปจะโชว์อะไรคะ
ฮูลาฮู
ฮูราฮูราฮูราฮู
อ้าวต่อไป
ลงแล้ว
โชว์ฮูลาฮูปนะคะ หมุนห่วงนะคะอ้าว
สลับข้างกันไหมอ่ะ
ครูฝึกคนเดียวกันนะคะ
ไม่กระเต้นคือกระเต้นไม่เอา
ครูฝึกคนเดียวกันนะคะ
หนึ่งสองสามหมุนหมุน
อ้าว อ้าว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 
หมุน หมุนหมุน
อ้าว
หมุนละหมุนหมุน
อ้าวหมุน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 
หมุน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 
เอา เอา เอาเอาหมุนห่วงแข่งกันนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเอาหมุนห่วงแข่งกันนะคะเอา
หมุน
เก่ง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 
หมดใจทั้งสองนางเลยนะคะ
นะคะ นะคะโอ้ ย
บินแล้วบินแล้ว
อ้าว
เอาน้องพีม
ไหนไหนไหน
ค่ะ
อีกรอบอีกรอบ
มันมีมาเตียงแม่เจเนี่ยกว้างนี่มาแล้วพาไปเดือดจบ
เอาอีกรอบนึงเลย
ทางหน้า
เออข้างในกว้าง
ตัว
อ้าวโอ้ยดูนะคะสาวๆ
เอา
เตรียมพร้อมนะคะสาวๆเตรียมพร้อม
เดี๋ยว ทางไม่อ่าน
อ้าวดูนะคะ
โอ้ยจะไปเนี่ย
เอาอีกรอบ
เอา
อ้าว
หัวสูงเอาพร้อมหนึ่งแต่โน่ถอยไหม
อ้า ว
ไอ้หนึ่งสอง
หัวสูง
ฮึบ
หมุนหมุนหมุน
เอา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 
หมุนเออสูง
หมุนหมุน
เอาไม่ยอมกันนะคะ
หมุน
ไม่ยอม <laughs> โอ้ยคนสวย
ชนกันชนกัน
ชนกันชนกันนะคะ
มามา
ถอย
เอาขยับมานี่ก่อนน้องวันดี
สูง
อ้าว
หัวสูง
เอารอบเอาไหม
เอาหนึ่ง
หมุนหมุนหมุน
ลูกแก้ตัวไหมลูกเอา
หมุนหมุนหมุน
หมุน
เอา
หมุนหมุน
เอาโอ้โอ้โอ้คนสวยเอาเอาโอ้ย
หมุนหมุนหมุน เยอะ หมุน
หมุนหมุน
เอา
หมุน
หมุน
เอา
หมุนไป
หมุน
ไม่มีใครยอมใครนะคะ
เจอ เจอตึงตึงเจอตึงเจอตึงตึงเจอ่
อ่ะไม่มีใครยอมใครนะคะ นี
เจอตึงตึง
นะคะคนสวย นี่เก่งมากเลยค่ะ ลูกๆจ๋าเก่งมากเลยนะคะ เก่งทั้งสองคนเลยนะคะ
หัวสูง
พอแล้วพอแล้วเนาะ
อ้าว
ไปวิ่งไปวิ่ง
อ้าว
ทำไงต่อทำไงต่อ
นี่นะคะ
นอนลงนอนยังไงนอนนอนนอนพร้อมกันนอนยังไง
จบแล้วจบแล้ว อ๋อยังอีกยังไม่จบการแสดงยังไม่จบนะคะไหนทำยังไงต่อคะ
มาละมามา
ไหนมีอะไรมาโชว์อีกลูก
อ๋อเจลิเซ่งละ
มามาจ้ะ
มีอะไรมาโชว์อีกลูกเลย
หมุนอุ้ยปุ้ย
นี่นะคะ
มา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 
ไหนหันมาดูกองเชียร์ก่อนนะคะ
มาไล่ที่บ้านแล้วผมให้สว่างมือใหญ่เลย
กองเชียร์ ทำไมหันไปทางนู้นคะโดโด
แล้วก็มีเส้นเยอะ
มา
กองเชียร์นะคะ กองเชียร์ไม่สนใจเลยนะคะหันหลังให้อย่างเดียว ไหน
ส่วนเหม่งนู่นนะคะ ใครจะมูลอะไรเหม่งกินนมอย่างเดียวนะ
บุญละลายบ่
นี
บุญละลายบุญแน่เนอะเป็นบุญละลายตัวสายเกีย
่
เอา
นอนลงนอนลงนะ
ต่อไปขึ้นด้วยเฮีย เหรอ
ไอ้ตรงนี้
นั่งลงนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงเลยลูกนั่งลง
นั่งลง
มาเดี๋ยวเรามาก่อน
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
มาดู
รับลง
นั่งลง
รับลง
โอ้โห
อ้าวนี่นะคะ นี
รับลงรับลง่
แล้ว
พี่
โอ้ยดูน้อง
รับลง
คนสวย
ครีม
รับลงรับลง
โอ้ยคนสวยนะคะ โอ
รับลง้รับ
ย
มา
เตื้อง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 
พี่ก็ทำรับลง
ไล่มือไล่
ดีแล้ว
ดงบอยไล่ทางไหนอยู่
โอ้ยดูนะคะโอ้ยนอนลง
นั่งลงนั่งลง
โอ
นั่งลง
มานอน้บ้านน้อง
ย
นั่งลงนั่งลง
มาดีเขาเห็นเขา
โอ้ยดูน้องครีมเอาคนสวย นี่นะคะ
ลงลง
นั่ง เนี่
เขาจะไปหานม
ย ไม่นอนนะคะ น้องจะนั่งนะคะ หนูจะนั่งนะคะ
มานั่งกันนั่งเร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเคพี่วันดีนั่งน้องกินนอน
อ่ะนอนลงนั่งนั่งลงนั่งลง
นั่งลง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 ไม่ต้องนอนก็ได้
นั่งลง
นี่ คนสวยนั่งโชว์นะคะ นี
โชว์เอฟแล้ว
่คนสวยนะคะ นี่โอ
ขอ้ดูท่า
ยดูนะคะ
ขอดูท่าขอดูท่า
นั่งลงนั่งลงเอา
น้องครีมมาโชว์เอฟแล้วกับพี่วันดีหน่อยอ่ะ
นั่งลงเร็ว
นั่งลง นั่งลงอ่ะสูงขนาดขนาดมือสู นั่งลง
เออ
สูง นั่งเหมือนกันนี่ลูกไหนนั่งแบบพี่วันดียังไงน้องวันดีก็สูง
นั่งยกขา
ขาหน่อยยกขาแอบแบล
นี่
ก็มาดีครับ ก็มาดีครับเลยลูกก็มาดีครับ ก็มาดีครับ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 
การไม่สนไม่สนวันนี้ไม่สนใส่หัวอย่างเดียวนะคะ กราบ อันนี้จะนอนอย่างเดียว
นี่จะนอนอย่างเดียวนะคะ อันนี้สายนอนนะคะนี่สายนั่งนะคะ คนละสายนะ เอ้ยดูนะคะ
เตืองเตืองเตือง
เตืองนะคะอีกคนนอนอีกคนนั่งนะคะ
เตืองเตือง
อีกคนก็กินนะคะอยู่ในคอกนะคะ สายกินสายนอนสายนั่งนะคะ สายกินอยู่ในคอกนะคะ
โอ้ย
ดินสวย
เลยนะ
ดินทรายเย็นมากเลยน้องครีมดูนะคะ
หนูอะไร หนูเหม่งน้อยนะคะอยากมาเล่นกับพี่ๆเขา
มา
นานะคะ
แต่ทีปลาเต้นท่าทีปลาเพิ่มคน ทีปลาทำไมทีปลาซ้ำก่อน
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยใส่หัวหน่อยเอาเต้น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 เอาเต้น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 
โอ้โอ้ดูคนสวย
ยังไม่สะใจ
เต้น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 หน่อยใส่หัว
โอ้โอ้สุดยอดเลยนะคะโอ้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 
ทางนี้มาทาง
มาทางนี้
ใส่หัวเต้นแล้ว
โอ้ ใช่ปะ
มา
โอ้ย
เสียหัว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 
ใช่ปะ
ทางนี้
นี่ไอ้มุ่นไอ้นี่
เต้นแล้วเต้นแล้วใส่หัวแล้ว
ยิงโน่ละครับ
นาย
ยิงโน่เลยละไอ้ยิงมายิงก่อนตรงหน้าก่อนตรงกลางวะ
ทางไหนกับมึง
ทำไมอ่ะ
เจอบุญสองไอ้
ใส่หัวหน่อย ใส่หัวหน่อย
ท่าอะไรอีก ใส่หัวใส่หัวใส่หัวเต้นใส่หัว
ใส่หัวใส่หัว
โอ้ดูพี่วันดีนะคะโอ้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 น้องครีมก็ไม่ยอมนะคะโอ้โอ้โอ้ โอ้ดูนะคะโอ้ยดู ดู โอ้ยนี่ค่ะเวลานี่ครับ
หมุนหมุน ไม่ใครยอมใคร
โอ้ไม่มีใครยอมกัน โอ้ยความสุขความน่ารักของเด็กๆนะคะ พี่ครีมกับน้องวันดีนะคะไม่มีใครยอมใครนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ความสุขของเด็กๆนะคะความสามารถ พิเศษของเด็กๆ
สวัสดีด้วยพอแล้วจบ
นี่นะคะความ น่ารักของเด็กๆนะคะ
ข้างหน้า
เฮ้ย ไปเอา
อาเจียมไอเจียมมาจริงเรา
เอาสวัสดีค่ะก่อนสวย
อ่ะกราบเลยลูกกรา
อ่ะ คร
บ
ับ
กร
ๆสวยๆสวัสดีค่ะก่อนลูก
น้องจำปาหนึ่งค่ะเนาะ
าบ
สวยๆ
สวัสดีครับกราบ
ค่ะ
นี
ค่ะกันลูกขอบคุณค่
่นะคะ
ขอบคุณค่ะน้องอาจารย์มากๆลูกกราบกรา
ะ มา
บ
ค่ะก่อนลูกสวยๆ
เป็นยังไงบ้างคะปรบมือรัวๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักกันเลยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเลยจุ๊บ
อ่ะรักกันรักกัน
จุ๊บยังไงจุ๊บ
จุ๊บไปจุ๊บ
จุ๊บกันจุ๊บหอมแก้มหน่อย จุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บไปจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บ
จุ๊บเลยจุ๊บ จุ๊บไปจุ๊บ
โอ้ยดูรักกันลูกกันรักกันเอ้ย
จุ๊บ นี จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยครีม
อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เด็กจุ๊บจุ๊บเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
กันค่ะรักกันค่ะ
จุ๊บเออ
<laughs> เฮ้ยเนาะ
อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ไหนจุ๊บกันหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บรักกันรักกัน
จุ๊บหน่อยจุ๊บยังไงจุ๊บ จุ๊บ
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเออดูนะคะ
หน่อย
จุ๊บ
จุ๊บ
โอ้ยดูนะคะ
น้องทีม
นี่นะโอ้ยเนาะเอ้ย
ค่ะ
คลิปความน่ารักของ
อ่ะยิ้มด้วยลูกตาหวานตุ้ง
น้องวันดีน้อง กับพี่ครีม ก็ แม่ควานก็ขอจบ
รู้มวน
เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
มีความสุขลูกโอ้ยังมีความสุขโอ้ยังมีความสุข
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค
โอ้ยังมีความสุขมีเพื่อนเล่น
โยกก่อนโยกก่อน
ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาเกาข้างลูกเกาข้าง
โยกก่อน
สวัสดีค่ะ